วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายภูมิพัฒน์เหมือนจันทร์โฆษกกระทรวงแรงงาน ได้กล่าวถึงกรณีที่นางสาวรักชนกศรีนอก สสกรุงเทพมหานครพรรคประชาชนค่ะ ได้กล่าวพาดพิงนายพิพัฒน์รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานว่าจากการที่นางสาวรักชนกออกมาตอบโต้หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วทุกประเด็น ซึ่งการที่สสมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลนั้นถูกต้อง แต่การตรวจสอบแบบไม่ชัดเจน และมีเจตนาไม่ดีเช่น พูดไม่หมดว่างบจัดทำปฏิทิน 400 ล้านบาทนั้น เป็นงบที่ตั้งไว้ถึง 8 ปี และกฎหมายกำหนดเพดานงบประชาสัมพันธ์ไว้ 10% แต่ประกันสังคมใช้เพียง 3% ตรงนี้กลับไม่พูด และยังมีอีกหลายเรื่องที่ไปขุดเอาข้อมูลในอดีตมาโยงกับปัจจุบัน จนทำให้ประชาชนเกิดความสับสนค่ะ นางสาวรักชนก เอาผู้ประกันตนมาเป็นข้ออ้าง อยากจะถามกลับไปว่าท่านเป็นสสแต่ไม่รู้หลักเกณฑ์ไม่ศึกษาระเบียบการเบิกจ่ายเลยหรือ เงินประกันสังคมเป็นการจ่ายสมทบ 3 ฝ่าย คือผู้ประกันตน นายจ้างและรัฐบาล ทุกคนร่วมกัน และสปส ไม่ได้อยู่เฉยๆ ไม่ได้นำเงินไปลงทุนสร้างความมั่นคง เพื่อดูแลสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนเหมือนกับอีกหลายกองทุน ส่วนเรื่องเงินซื้อตั๋วเครื่องบินแพงนั้น กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนอยู่แล้วว่า รัฐมนตรีผู้บริหารระดับสูง หรือบอร์ดประกันสังคมสามารถนั่งเครื่องบินชั้นไหนได้ และความจริงก็ไม่ได้นั่ง First Class ทุกครั้ง เรื่องนี้นางสาวรักชนกเองควรรู้อยู่แก่ใจ เพราะตัวเองก็บินไปดูงานต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง และยังได้รับเบี้ยประชุมได้รับสวัสดิการอีกมากมายค่ะ เรื่องการเปิดข้อมูลของสปส ท่านพิพัฒน์ให้นโยบายตั้งแต่วันแรกว่าต้องทำอย่างโปร่งใสตรงไปตรงมา ให้สังคมตรวจสอบได้ ดังนั้นประกันสังคมไม่มีการปกปิดอย่างแน่นอนและพร้อมจะชี้แจงทุกเมื่อ สุดท้ายคือเรื่องร่างแก้ไขพรบประกันสังคม กระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคม ยืนยันมาตลอดว่าจะไม่มีการยกเลิกการเลือกตั้งบอร์ดประกันสังคม เพราะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว แต่จะปรับรายละเอียดวิธีการให้ได้มาซึ่งบอร์ดประกันสังคมในกรณีเกิดเหตุไม่คาดคิดเช่น เกิดภัยพิบัติธรรมชาติทำให้เลือกตั้งไม่ได้ จะทำอย่างไรเพื่อไม่ให้การดำเนินงานติดขัด เราชี้แจงมาหลายครั้ง ถามว่านางสาวรักชนกไปอยู่ที่ไหนมา หรือไม่สนใจ เพราะตั้งป้อมจะคัดค้านท่าเดียว นายภูมิพัฒน์กล่าวค่ะ
ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN